Modify Ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกับเตี้ยหรือว่าช่างหลุยนะครับ ก็ต่อเนื่องแม้แต่เป็นวันอาทิตย์ก็ทำรีวิวกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์อีกแล้วนะครับที่ทำรีวิว ก็ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เดี๋ยวร้อนแล้วก็เข้าห้องแอร์ ผมเองก็เริ่มเจ็บคอแล้วยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ก็ต่อเนื่องนะครับไหนๆก็ทำรีวิวมาหลายครั้งเกี่ยวกับเครื่อง DFT แล้วก็มาเน้นเรื่องงานสวิตมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยชวนเตี้ยหรือว่าช่างหลุยมาทำงานวันอาทิตย์เพื่อจะทำรีวิวตัวนี้แหละครับ เป็นตัวสำคัญของเครื่องอบกาวนะครับ ที่ผมถืออยู่นี่คือ เป็นแผงวงจรตัวอบกาวรุ่นหนึ่ง ส่วนที่เตี้ยถืออยู่ก็คือเป็นบอร์ดของตัวแผงวงจรตัวเป็น power ใช่ไหมครับเตี้ย
ใช่ครับ
ครับ
นี้บอร์ดไฟเลี้ยง
ตัวนี้ก็คือตัวอบกาวตัวนี้นะครับ ที่เราเคยเอาเข้ามาเมื่อปีที่แล้ว หน้าตาแบบนี้นะครับ ผมเคยทำรีวิวหลายรอบว่า ตัวนี้มันจะต้องมีตัวบังไอความไอตัวอบกาวใช่ไหมเตี้ย
บังแผงวงจรครับ
บังแผงวงจร แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวโชว์เนาะ
ใช่
เราก็ให้ลูกค้าไปยืมใช้หลายคนละ หลายท่านเราก็ยังไม่ได้ติดตัวบังไป ทีนี้เราก็เลยถือโอกาสให้เตี้ยมาสอนเทคนิคการซ่อม เพราะว่าตอนนี้ Modify Ink ก็นำบอร์ดตัวนี้เข้ามาแล้วครับ อันนี้อาการเป็นอะไรนะเตี้ยที่ก่อนที่เราจะซ่อม
บอร์ดช็อตครับ
ครับ
ช็อตทั้งสองอันเลย
ก็คือความร้อนไม่ขึ้น
ใช่ ความร้อนไม่ขึ้นตัวปัดกาวไม่ปัดอะไรพวกนี้ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งเสียอย่างเช่นตัว power เข้า แต่ถ้าตัวนี้เสียบางทีผมเคยเจอความร้อนขึ้นไปประมาณ 70-80 แค่นั้น
นะฮะ
ขึ้นไม่สูงกว่านั้น
ขึ้นไม่เท่าสมมติตั้งไว้100ก็ไม่ถึงสักทีครับ
หรือบางทีก็ทะลุไปเลยก็มีนะ
ใช่
เจอกทีก็170 180ทะลุไปก็มี แล้วก็ไม่ลงมาเหมือนกันครับเช็ดตัวไอ้หางหนูเซ็นเซอร์แล้วก็ไม่หาย <coughs> ถ้าเราดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นคราบน้ำมันพวกนี้ครับ ที่มันเป็นตัวทำร้ายไหลเข้าไปหาแผงวงจรด้านล่างนะครับ ก็เนี่ยครับแผงวงจรวางอยู่ตรงนี้ ก็ต้องคุยกันตรงๆว่ากว่าเราจะได้แผงชุดนี้มาเนี่ยผมต้องหาวิธีไปคุยกับต่างประเทศผู้ผลิตเองนะครับ เนื่องจากเอเจนต์หรือว่าตัวแทนที่เคยนำเข้ามาแล้วนำมาขาย Modify Ink คือต้องใช้คำว่าไม่รับผิดชอบต่อการขายให้กับลูกค้า Modify Ink ก็เหมือนกับลูกค้าคนหนึ่งของเขานะครับเพื่อจะนำสินค้ามาขายให้กับลูกค้าของ Modify Ink อีกทีนึง เพราะฉะนั้นไม่ว่าสินค้าใดๆก็แล้วแต่ถ้าเราขายไปแล้วนะครับ สิ่งสำคัญคือ part อะไหล่จะต้องมี จะต้องหา part อะไหล่มา support นะครับ เราเองเราส่ง part อะไหล่ไปตั้งแต่เดือนตุลาเมื่อปี 66 ตอนนี้เดือนพฤษภานะครับปี 67 เราตามไปหลายรอบนะครับ ตามจนผมก็เหนื่อยแอดมินก็เหนื่อยเราก็ไม่ได้อะไหล่ ผมก็เลยหาข้อมูลจาก บริษัทที่ขายเครื่อง จนไปแชทคุยกันแล้วก็เล่าถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยว่า Modify Ink ก็ขายไปหลายตัวกับเครื่องอบกาวรุ่นนี้นะครับ แล้วลูกค้าทุกท่านก็จะเจอปัญหาคล้ายๆกันเพราะว่ารุ่นนี้ จะไม่มีแผงที่ป้องกันไอของกาวมานะครับเพราะฉะนั้นใช้ไปไม่นานก็จะเจอแผงไหม้ ความร้อนขึ้นไม่หยุดอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือ อยากจะฝากไปถึงทุกๆท่านนะครับที่นำเครื่องเข้ามาขาย ต้องคุยให้เจอกับตัวแทนที่เขารับผิดชอบหรือไม่ก็พยายามติดต่อกับตัวแทนโรงงานหรือโรงงานโดยตรงเลยเพื่อว่าอนาคตเราต้องสั่งอะไหล่เข้ามาไอ้นี่สำคัญครับไม่งั้นในไทยไม่มีนะเตี้ย บอดเลยครับ ถ้าแผงวงจรไม่มีนี่คือ ก็ทิ้งได้เลยครับเครื่องอบกาวทำอะไรไม่ได้
ใช่ครับหัวใจเลย
หัวใจโอเค <coughs> มาดูเตี้ยซ่อมนะครับ ผมก็เจ็บคอไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ อันนี้ขณะที่เตี้ยลงนี้ผมจะต้องถอดปลั๊กไฟนะเตี้ยนะ
ถอดครับ
เสียปลั๊กไฟ เตี้ยหายไปครึ่งชั่วโมง ก็ที่เคยเจอของรุ่นนี้นะครับก็จะมีทั้งแผงวงจร2ตัวนี้แหละครับที่เสียบ่อยๆ เป็นเพราะว่า ห้องของเขาเปิดโล่งข้างล่างนะครับพอเจอ อบข้างล่างที่เป็นไอทำลายกาวแล้วก็เจอข้างล่าง กับ2หลอดนี่ก็เสียไวนิดนึง อันนี้ก็ต้องคอยดูนะครับพวกขั้วไฟก็เสียไว ตอนนี้ปี 67 ที่ Modify Ink นำเครื่องอบกาวเข้ามา ถ้าเป็นแฟนช่อง YouTube ก็จะเห็นว่าเราผมกับแป๊ะเองก็ไปที่กวางโจวกวางเจานะครับที่ทำคลิปไว้ เราก็ไปหาโรงงานที่เราคุยให้ฟังในช่องเรานั่นแหละว่าเรา ไปหาโรงงานแล้วก็คุยกันทุกอย่างที่ จะต้องสวิตลูกค้าเวลามีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอบกาวหรือแม้แต่ UV ตัวสีม่วงด้านหลังผมนะครับ ตัวนี้ล่าสุด นะครับเราก็สั่งบอร์ดมา ลูกค้าไปใช้แล้วเจอ Power short ไม่ลงสายกาว บอร์ดเสียเราก็สั่งอะไรเข้ามาอย่างนี้เป็นความที่เรามั่นใจนะครับว่าเรา สามารถที่จะสั่งอะไรทุกตัวมาได้จริงๆจากต่างประเทศนะครับ ก็มาดูใกล้ๆนะครับเตี้ยกำลังประกอบบอร์ด มีอะไรเทคนิคอะไรสอน ลูกค้าไหมครับเตี้ย
ก็ ก่อนถอด สายไฟเส้นไหนหรือว่าแบบจะเปลี่ยนอะไรครับแนะนำให้ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่าหน้าตาเครื่องพวกเนี้ยบางทีมันก็อาจจะไม่เหมือนกันสายไฟ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นสีเดียวกันนะครับ
เออ
ถ้าเป็นเครื่องตัวอื่นอ่ะ
ครับ
ก็ถ่ายรูปไว้กันไว้จะดีกว่าครับ ถ้าเสียบ
ที่เตี้ยเปลี่ยนนี่คือตัวบอร์ด power
ใช่
จะเห็นว่าที่เตี้ยนั่งอยู่นะครับก็จะโล่งๆข้างล่าง ก็ไม่มีอะไรปิดนะครับด้านบนก็จะมีแผ่นสแตนเลสปิดอยู่ใบนึง อย่างตัวเครื่องอบกาว5หัวที่ทำ YouTube ไปกับแปะนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะทำเป็นห้องเป็นกล่องขึ้นมาเลยเพื่อจะบังแผงวงจรกับตัวอบกาวนะครับกับควันของการอบกาวนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีตัวดูดไออบกาวในห้องอีกทีหนึ่งนะครับ กว่าจะได้แผงวงจร5ชุดนี้มาเนี่ยนี่ผมสั่งมา5ชุด support ลูกค้าไป2ท่านละ กว่าจะได้แผงวงจร5ชุดนี้มานะครับผมใช้เวลาไปเกือบ2เดือน เพื่อไปตามหาโรงงานที่ผู้ผลิตตัวแผงวงจรนี้นะครับ ในช่วง2เดือนที่ผ่านมานี่ก็แกะบอร์ดจากเครื่องใหม่เครื่องอบกาวครับให้ลูกค้าไปใช้ก่อน อย่างตัวที่เตี้ยประกอบนี่ก็เป็นเครื่องโชว์ของเรา เราก็แกะบอร์ดไปให้ลูกค้าใช้ อันนี้พอบอร์ดต่างประเทศมาผมก็เลยชวนเตี้ยมาทำวิดีโอ
เรียบร้อย
ครับ เดี๋ยวให้เตี้ยลอง เปิดรันไฟให้ดูนะครับ
ไฟ
เตี้ยตั้งไว้ที่100นะครับ ความร้อนขึ้นจะเห็นไฟที่ตัวหลอดทำความร้อนนะครับ แล้วก็ไฟที่บอร์ดก็ขึ้นด้านล่าง
ลองดูตัวตีกาวนะครับ
สีขาวอยู่ด้านนี้นะครับ ก็จะทำงานปกติ
ทำงาน เพิ่มลดได้ไหมเพิ่มได้ลดได้นะครับเหมือนเดิม
ครับ อันนี้ตัวด้านบนก็จะเป็นตัวโรยกาวนะครับ บอร์ดก็ ทำงานปกติ
เพิ่มลดได้นะครับ
ครับ
อีกตัวนึงคือเซ็นเซอร์ <coughs> ม้วนเก็บนะครับ อันนี้โดนรื้อไว้นะครับ ดูว่าทำงานไหมนะครับ
นี่ฮะ พอเตี้ยไปแตะแล้วมอเตอร์จะหมุน <coughs> ก็ทำงานเต็มระบบ
โอเค
ตอนนี้ความร้อนขึ้นไป 47 นะครับ เตี้ยตั้งไว้ที่ 100 ปกติแล้วมันประมาณ 30 นาทีไหมเตี้ย เริ่มรัน จากเริ่มศูนย์
แล้วอุณหภูมิด้วยครับอันนี้ในห้องแอร์
อ๋อ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ
ประมาณ10 นาทีครับมันก็จะน่าจะใกล้ร้อยแหละ
ใช่ ผมเคยเจอตัวหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณ 80 คือหมายถึงว่ามันเสียไง
ใช่
มันจะอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าแล้วก็ 80 แล้วก็
อันนี้ อาจจะขึ้นช้าหน่อย <laughs> ไม่ได้ใส่ตัวแตนเลสครอบนะ
ใส่ดีกว่า
ใส่
เนี่ยครับสแตนเลสที่ผมบอกมันก็จะมีอยู่แค่แผ่นเดียว บัง ตัวนี้เป็นตัวรองฟิล์ม จะเห็นคราบ
ผมใส่เองนะ
ผิดด้านหรือเปล่า ปิดเพื่อ
มันสะท้อนขึ้นครับมันจะขึ้นไวเลยครับนะ
มันสะท้อนขึ้น ใช่ความร้อนจะขึ้นไว อันนี้เป็น ตัวบัง แผงวงจรเนาะ
ครับเครื่อง โดยตอนแรกแล้วเครื่องไม่มีมาครับอันนี้
ใช่
ต้องมาโมใส่
ใช่เราก็เคยทำคลิปว่าเราทำตัวนี้ใส่เข้าไปรอบหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้ใส่รู้สึกว่าเครื่องจะอยู่กับลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวโชว์ที่เราให้ลูกค้ายืมไปใช้ ก็ 88อันนี้มันอยู่ใต้แอร์ด้วยนิดนึงนะครับอาจจะใช้เวลานานกว่าปกติ ครับพอได้อุณหภูมิที่เราต้องการไฟเขียวก็จะขึ้นโชว์แล้ว ทีนี้อุณหภูมิก็จะเหวี่ยงนิดนึงนะใช่ไหมเตี้ย
เพิ่มลดไม่เกิน5 หรือ
เออ
10ครับ
มันก็จะเหวี่ยงนิดนึงตาม การใช้งานของความร้อน ส่วนใหญ่เราใช้110อันนี้เริ่มมีควันออกมา พวกคราบกาวที่อยู่ใน ตู้นี้เริ่มละลาย ครับไฟสีเขียวจะย้ายไปด้านล่างเมื่อได้110ก็ถือว่าปกตินะครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนบอร์ดแล้วใช้ได้นะครับกลับมาใช้ได้งานอีกครั้งหนึ่งกับเครื่องอบกาวรุ่น ตัว เจ็ตเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหน้า 60 เซน ก็ body นี้มันจะมีอยู่2แบบก็คือหน้า 30 กับ 60 แบบบอร์ดใช้ด้วยกันได้ไหมเจ๊
ครับ อะไรนะครับ
บอร์ด 30 กับ 60 ใช้ด้วยกันได้
ใช้ได้ครับ
ใช้ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ว่าจะซื้อกับ Modify Ink นะครับหรือไม่ก็ซื้อกับที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีปัญหาเรื่องแผงวงจรตอนนี้เรามีอะไหล่แล้วนะครับ ก็แชทเข้ามาถามได้ ก็ความร้อนไม่ขึ้น ขึ้นไม่หยุด ไฟไม่เข้าพวกนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเช็ดหางหนูแล้วทำความสะอาดแล้วก็ใช้ไม่ได้ เอาตัวไล่ความชื้นไปฉีดบอร์ดรอแห้งสนิทแล้วก็ยังใช้ไม่ได้
ครับ
ครับก็ยินดีครับแชทมาหาเราที่ Modify E โอเคครับ ขอบคุณครับเตี้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ